สวัสดีครับทุกคน อยู่กับบทเรียนแรกของวันนี้นะครับ เป็นการแนะนำตัวง่ายๆ เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองบอกชื่อตัวเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งตัวละครของเราใน dialogue นี้จะมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คืออีวาน คนนี้ แล้วก็อันนา Привет, меня зовут Анна. Привет, Анна. Меня зовут Иван. Очень приятно, Иван. Мне тоже приятно, Анна. โอเค เดี๋ยวจะมาแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับ ประโยคแรก หวัดดี ฉันชื่อ อันนา ประโยคที่สอง หวัดดี Привет เหมือนกันครับ หวัดดี อันนา ฉันชื่อ อีวาน ประโยคถัดไป Очень приятно, Иван. ยินดีที่รู้จัก อีวาน ส่วนประโยคถัดไปนะครับ Мне тоже приятно, Анна. ฉันก็เหมือนกันนะ อันนา ซึ่งแปลออกมามันจะประมาณนี้ครับ หวัดดี ฉันชื่ออันนา หวัดดีอันนา ฉันชื่ออีวาน ยินดีที่รู้จักนะอีวาน ฉันก็ยินดีเช่นกันนะ อันนา โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูถัดไปนะครับ จะเป็นคำศัพท์ในบทนี้กัน โอเค เมื่อกี้คำที่เราใช้ไปนะครับ Привет Привет ผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นกับคำนี้นะครับ ซึ่งก็คือหวัดดี แล้วมันก็จะมีคำหนึ่งซึ่งสุภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ใช้พูดกับคนที่มีอายุสูงกว่าเราหรือคนที่เราเคารพเขานะครับ หรือว่าคนแปลกหน้า Здравствуйте ซึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้พูดในบทถัดไปเนาะ โอเค Меня зовут My name is ก็คือฉันชื่อ Очень приятно ยินดีที่รู้จัก Мне тоже приятно ก็คือฉันก็เช่นกัน ซึ่ง เช่นกันในที่นี้หมายถึงยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับ โอเค หลายคนคงจะสงสัยว่า ทำไมคำนี้ เมนยา เมนยามันแปลว่าฉันนะครับ แล้วก็มุเนแปลว่าฉันเหมือนกัน ทำไมใช้ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของเคสในภาษารัสเซียครับ ซึ่งมันมีถึง6เคสเนาะ เดี๋ยวผม อธิบายถัดไปแล้วกันเนาะ แล้วก็คำว่า тоже тоже เช่นกัน очень แปลว่ามาก Приятно แปลว่า nice หรือว่าดีนะครับ มันใช้กับเกี่ยวกับการพบปะเนาะคำเนี่ย приятно โอเคคราวนี้คำศัพท์เราครบแล้วนะครับ Привет меня зовут อีกคำหนึ่งคำนี้แปลว่าเรียกนะครับ โอเคครบแล้วเนาะ зовут ซึ่งคำนี้มันจะไม่ใช่เวอร์ชันพจนานุกรมนะครับ มันคือคำที่ผ่านมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปถัดไปกันดีกว่า ไปเรื่องของ grammar เนาะ โอเค มาในเรื่องของ grammar นะครับ เมื่อกี้นะครับ Меня зовут หรือที่แปลว่า my name is นะครับ ฉันชื่อ ซึ่ง меня เนี่ย มันแปลว่าฉันนะครับ ในรูปแบบของ accusative case มาจากคำว่ายา ยาแปลว่าฉันครับ แล้วก็ зовут зовут คำเดิมในรูปแบบพจนานุกรมนะครับ ก็คือสวัสดสวัสดคำนี้นะครับ ซึ่งผันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการผันเนี่ยผมจะอธิบายทีในบทถัดๆไปเนาะ แปลว่าเรียก นะครับ เรียกหรือ ชื่อ ซึ่งคำกริยาพวกนี้ครับ มันต้องการobject หรือกรรม มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมี คำว่า меня เข้ามาเกี่ยวด้วย นี่ меня เหตุผลที่ต้องใช้ меня เพราะว่า คำคำนี้ต้องมีกรรมครับมารองรับ งงเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วเนี่ย แปลออกมามันจะแปลตามตรงตัวก่อนนะ พวกเขาเรียกฉันว่า นะครับ Меня зовут พวกเขาเรียกฉันว่า หรือถ้าแปลให้ง่ายกว่านั้นก็คือฉันชื่อ นะครับฉันชื่อ Меня зовут ฉันชื่อ โอเคจบไปแล้วเนาะกับ Меня зовут ต่อไป Очень приятно นะครับ Очень มันแปลว่ามาก Приятно มันแปลว่าดี ยินดี ซึ่งมาแปลรวมๆแล้ว มันแปลว่ายินดีที่ได้พบคุณ จำไว้เป็น รูปประโยคไปเลยครับไว้เป็นสำนวนไว้เลยจะง่ายกว่าเนาะ ถ้าเอามาแยกกันแล้วมันจะงง ก็นั่นแหละครับบทแรกของเรา เป็นไงกันบ้างครับ กับการแนะนำตัว